ตัว มานี่มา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 เออเออค่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบพระคอยเออ ไม่ต้องรีบ อ่านะเดี๋ยวรอก่อนนะรอรอก่อนแป๊บหนึ่งตอนนี้ก็นี่หันหน้าให้แฟนคลับก็ถ่ายรูปหน่อยเออนั่นแหละจะได้เจริญรุ่งเรือง นะขอทวนชื่ออีกรอบหนึ่งนะ คุณแม่ม้วย นายไก่และครอบครัว อันดับที่สามแม่เขียนจาดปันอิน อันดับที่สี่ครอบครัวณัฐพล อันดับที่ห้าครอบครัวบุตรธิดานางเฮียน นางเฮียนหรือนางเทียนเนี่ยนะ แล้วก็ อันดับที่หกคุณเมธานีเพ็งอ้น อันดับที่เจ็ดครูทวีเกณฑ์ดีนางสะอาดปันเท้า อันดับที่แปดคุณกติกาเพ็งอ้น อันดับที่เก้าคุณน้องเอิร์ธ อันดับที่สิบน้องมิกอันดับที่สิบเอ็ดเข้าตัง